สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะคอมนะครับในรายการ SuiSuiGamer นะครับผม กับเกม The Baby in Yellow วันนี้เราจะมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กกันดีกว่าในคืนแรกไป เย้ไหนดูซิมีอะไรบ้าง สวัสดี เด็กน้อยในชุดสีเหลืองที่เป็นชื่อเกม เจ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 หัวมันไม่มีเส้นผมเลยเหรอหน้าตาน่ากลัวจัง ชาดา เอาหน้าสู้แสงเลยหน้าสู้แสงหน้าสู้แสงนี่ เป็นเด็กขาวนะใส่ถุงมือ เอ้ยขาไปโดนอะไรมา ขาไปโดนอะไรมา ถุงเท้า นั่งรอก่อนนะครับนั่งรอก่อนนะครับ นั่งรอก่อนนะครับโอเค เราเป็นพี่เลี้ยงเด็กนะครับน้องเขาเลยอาจจะ ดูเรา นิดนึงอะโอ้นี่อะไรเนี่ย เอานม ในตู้เย็นเฮ้ย ไข่แตก อุ้ยไข่แตก นี่ปิด กินนมอุ้ย กิน เชี่ย เลยเนี่ย ไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่า เมื่อกี้ทำตาน่ากลัวแล้วเราน่ะเปลี่ยนผ้าอ้อมกันดีกว่านะ เปลี่ยนผ้าอ้อมกันดีกว่า ผมเริ่มกลัวเด็กไอ้นี่ละ ถุงมือเปลี่ยนสีป่าวะ เดี๋ยวผ้าอ้อมแป๊บนึงนะครับ อ่ะเนี่ย เฮ้ย มันเปลี่ยนตาอีกแล้วอ่ะ เปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วไปนอนดีกว่า นอนแล้วใช่ไหมล่ะอุ้ยติดประตูด้วยครับ ง่วงนอนแล้วใช่ไหมล่ะนอนดีกว่านะ นอนดีกว่า อ่ะ ไปนอนกันดีกว่า ปิดประตูด้วย นอนนะนอน อ่านหนังสือสักหน่อยอ่านหนังสือ Let's go.
Across the shore,
ข้ามฝั่งในดินแดนที่ไกลแสนไกล มีดาวอยู่บนเหนือหัวเจ้าชายที่หลับสนิท
was fast asleep until
มีแมวกระโดดขึ้นมาที่เตียง
his bed. I found a
ฉันเจอสวนลับแล้ว
said the cat with much delight.
เจ้า แมวพูดด้วยความดีใจมาก พวกมันวิ่งออกไปกันอย่างตื่น
Excitedly they ran outside,
เต้น
explorers in the night.
นักสำรวจยามค่ำคืน
They walked through the golden garden gate.
เขา เดินผ่านประตูสีทอง
Look at the pretty trees.
ดูต้นไม้งามสิ
They walked along the pretty pebble path.
พวกเขาเดินไป ตามทางกรวดที่สวยงาม
Look at the colorful flowers.
ดูดอกไม้หลากสีสันดินสิ
They walked past the fabulous flowing fountain.
พวกเขาเดินผ่าน น้ำพุที่ไหลเชี่ยว ดูน้ำที่
Look at the dancing water.
กำลังเต้นนั่นสิ
Look,
ดูดู
look, look.
ดู
But the prince didn't like the garden
แต่ เจ้าชายไม่ชอบสวน
and started kicking down the trees.
เลยชอบเตะ ต้นไม้
He dug up flowers, grabbed the hedges, and pulled off all the leaves.
เขาขุดดอกไม้คว่ำพุ่ม ไม้และดึงใบออกทั้งหมด
He ruined everything for fun.
เขา ทำลายทุกอย่างเพื่อ ความสนุก
The cat watched on in fear.
แมวเฝ้ามองด้วยความ
What a mistake I made,
กลัว ฉันทำอะไรผิด
the cat cried out.
แมวร้อง
I should never have brought you here.
ฉันไม่น่าพาเธอมาเลย
เอ้ย หลับไปละ หลับไปละหลับไปละ เป็นห้องนอนเด็กจริงๆเนี่ยคือต่างประเทศเขาไม่ปล่อยให้ เด็กนอนอย่างนี้นอนเนี่ย หลับท่ายากด้วยไม่เอาหมอนอีก ไป เอ้ยน้องหลับแล้วเราก็ไปดูทีวีดีกว่า relax หน่อย relax relax หน่อย relax ดูทีวีหน่อย โอ้เพลีย ผมเพลียเกิน เสียงน้องร้อง เอ้าไปไหนแล้วล่ะ ห้องนี้เหรอ มีรอยแมวด้วยอ่ะ โอ้ยน้องร้องน้องร้อง เอ้า น้องมาอยู่ข้างล่างตอนไหนเนี่ยฮะ มาอยู่ข้างล่างตอนไหนครับ มาอยู่ข้างล่างตอนไหนครับ ไปนอนดีกว่าเนอะ แอบลงมาตอนไหนเนี่ยไม่เห็นเลย ไปนอนดีกว่า นอนนะ เอา นี่น้องแกะน้องแกะ เอ้ย แมวน้องแกะ นี่ไงนี่ แมวน้องแมวนอนด้วยใช่ไหมคะ น้องแมวนอนด้วยใช่ไหมครับ แค่นี้ น่าจะหลับได้แล้วล่ะ ใครเปิดประตู ให้เด็กมันได้นอนเถอะนะ บ้านหลังนี้มันแปลกๆละ เชี่ยตกใจหมด อันนี้อะไรอ่ะ เมื่อไหร่ผู้ปกครองจะกลับมานะ เหนื่อยล้าเหลือเกิน จบแล้วครับสำหรับวันแรกนะครับผม ก็เด็กคนนั้นดูแปลกๆเรื่องสายตาหลายรอบแล้ว แล้วก็วาร์ปลงมาได้นอนได้ด้วย อ้าวมีโฆษณา วาร์ปลงมาได้ด้วย ก็ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูกรอบกด Subscribe นะครับ แล้วก็แชร์ กดแชร์เข้าไป ให้เพื่อนๆได้รับรู้และดูด้วยนะครับ เผื่ออยากเอาเกมนี้ไปเล่นกันนะ เกมฟรีนะครับผมบนโทรศัพท์ แนะนำเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันคืนที่ 2 ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Break yourself, don't talk, say your cap, nigga, walk that shit before your cap gets break the death.